สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้เวลาเก้าโมงที่ประเทศอังกฤษนะคะทุกคน คือเมื่อวาน ก็มีหิมะตกนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เอ่อเวลาเก้าโมงก็ ยังขาวอยู่เลยนะคะ เพราะว่าฝนฝนยังไม่ได้ตกนะคะ ลงมา ถ้าฝนตกนี้ก็คือลื่นนะคะ เพื่อนๆ คือเดินไม่ได้นะคะ เนี่ยเห็นขาวๆนะคะ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงนะคะ ตุ๊กเพิ่งไปส่ง เอ่อลูกไปโรงเรียนนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลย ถ่ายนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่สโนว์นะคะ จะเป็นน้ำแข็งนะคะ เพื่อนๆ คือปั้นไม่ได้แล้วนะคะ ปั้นแบบเป็น เอ่อสโนว์หิมะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำแข็ง ถ้าฝนตกลงมานี้คืออันตรายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ฝนตกลงมาก็จะทำให้ถนนลื่นนะคะ ขับรถเวลาเดินก็ต้องระวังให้มากๆด้วยนะคะ เพื่อนๆ คือแบบว่า มันลื่นนะคะ แบบอันตราย เป็นไปได้ก็ส่วนมากคนก็จะเดินกัน ตรงถนนนะคะ อากาศวันนี้นะคะ ช่วงบ่ายเห็นบอกว่าฝนจะตกนะคะ แต่ก็ครึ้มๆนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะขาวไปหมดเลยนะคะ รถ วันนี้ก็อยู่ที่ ติดลบหนึ่งองศานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตุ๊กจะข้าม ถนนฝั่งนั้น ดีกว่า คือตุ๊กอาศัยอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ทุกคนแต่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับทะเลด้วยนะคะ หิมะก็เลยไม่ค่อยตกนะคะทุกคน ตกก็ ตกเอ่อก็ไม่ค่อยตกเยอะค่ะ จะตกก็ประมาณนี้ ไม่เยอะนะคะ ไม่หนา เดี๋ยวจะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นทางเดินกลับบ้านของตุ๊กนะคะ ตอนนี้มือชาหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ คือ มือแข็งหมดแล้วค่ะ คือหนาวมากนะคะ ติดลบหนึ่ง หวังว่าฝนคงไม่ตกนะคะเพื่อนๆ ถ้าฝนตกลงมานี่คือแบบว่า โอ้อันตรายสุดๆนะคะ แบบเดินลำบากมาก โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอากาศนะคะ ฤดูหนาวของประเทศอังกฤษนะคะ ทางตอนเหนือนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าตุ๊กมีอะไรสวยๆนะคะทุกคนจะถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ คือคลิปนี้ตุ๊กไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ